สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหนูนิ่มกันอีกแล้วนะคะจากช่องสมเกียรติ Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพาทุกคนนะคะมาดูกันนะคะว่า ใน iPad ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือจากคลิปที่เรานะคะที่เราอ่ะแกะหรือว่า unbox ไปนั่นแหละทุกคนที่เราแกะไปแล้วนะคะ เป็นรุ่น iPad Gen 828 GB นะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกกันนะคะว่าเราเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใช้งานอะไรบ้างนะคะ โอเค อันนี้ก็หน้าจอ home เรานะคะ โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็น แอปเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีเป็นแอปเบื้องต้นนะคะที่ iPad น่าจะมีนะคะ แล้วก็ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีเป็น แอปทั่วไปนะคะจะแบบ App Store แล้วก็แบบพวกแบบโน้ตอะไรต่างๆนะคะ หน้าที่2นะคะก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะมีแอปบางส่วนที่เราโหลดเพิ่มนะคะ จะเป็น Google Pinterest True Money Chrome InShot แล้วก็เครื่องคิดเลขนะคะ ถ้าแบบทุกคนเห็นตารางสอนนะคะ เราไม่ได้แต่งตารางสอนเองนะ อันเนี้ยเราโหลดใน Pinterest นะคะ แต่แบบพวกนี้นะคะ หน้าที่2นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่เราใช้งานจริงๆนะคะ มันมีอะไรบ้างนะคะ จะมี YouTube Line แล้วก็แบบ ศูนย์รวมความบันเทิง แล้วก็หอธุรกิจนะคะ แล้วก็รูปวาด แล้วก็จุดโน้ตอะไรต่างๆนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราพา ไปดูความบันเทิงกันนะคะ ทุกคน ก็จะแบบมีแบบติ๊กเยอะมาก คือแบบทุกคนละมั้ง แต่ถ้าไม่มีก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็จะมีแบบเกมนะคะ Netflix แล้วก็ Instagram แล้วก็เกม Sandbox นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นธุรกิจของเรานะคะ ก็จะมีเป็นโปรแกรมเรียนค่ะ ก็จะเป็น Zoom นะคะ Zoom Facebook นะคะ อันนี้เอาไว้สมัครเกมค่ะทุกคน แล้วก็เอาไว้แบบสมัครอะไรต่างๆนะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอก ต่อไปก็เป็น ibis Paint นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น 3 สิ่งนะคะ ที่เราว่างๆเราก็จะ กดเข้าไปเล่นนั่นเองนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเป็น Procreate นะคะ iFont Maker แล้วก็ Good Note นะคะ นี่เห็นไหม ตามนั้น ไปวาดรูปต่างๆนะคะ นี่ เมื่อกี้คือแบบค้างแบบวาดพี่มุกไว้นะคะ ทุกคน ต่อไปนะคะจะเป็น iFont Marker ค่ะ เอาไว้ สร้างตัวอักษรนะคะ แล้วก็โหลดมาค่ะ แล้วก็ได้แค่2ชิ้นงานอยู่เลยนะคะ ก็คือมี AG และ AG อันแรกกับ AG อันที่2ที่เราทำนะคะ แต่ว่ารวมๆมันก็เหมือนกันเลยค่ะ เพราะมันเป็นลายมือของเราเนาะ ก็เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแบบ ตั้งใจทำนะ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสวยหรอกค่ะทุกคน นี่มันก็คร่าวๆนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราไล่ให้ดูแป๊บนึงนะคะ ก็ตัวอักษรไทยก็ยังไม่ได้ทำนะคะ แต่อันนี้ค่ะเป็นตัวที่ เป็นตัวที่ เราทำนะคะทุกคนนี่ เขียนเป็นตัวอักษร ภาษาไทยแล้วนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เอ่ยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็น Good Note นะคะ เอาไว้ทำงาน อันนี้ก็ค้างหน้าจอไว้อีกแล้วนะคะ นี่ก็จะแบบ ตามนี้นะคะ ก็มีแค่โฟลเดอร์แค่นี้นะคะทุกคนไม่มีสมุดสมุดสมุดซึ่งไม่เกี่ยวกับเราเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ คือเรามีเราก็ไม่ได้เล่นคนเดียวเนาะก็แบ่งพี่ เล่นบ้างนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้คลองอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราเล่นเนี่ย นี่นะคะ มันก็เป็นประมาณนี้แหละ นี่นะคะแบบ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย Good Note นะคะ แล้วก็ iPhone แต่ว่า ถ้าแบบเป็น iPhone นะทุกคนอาจจะแบบสงสัยว่า ไม่มีปากกาแล้วทำไมเล่นได้นะ ก็คือเราไม่ได้เอามือนะคะวาดเพราะว่ามันไม่ถนัดค่ะทุกคน คือ มีปากกาสำรองนะคะ เพราะว่า ก่อนที่เราเนี่ยจะ ไปซื้อปากกาของ Apple โดยเฉพาะเราก็ตอนนี้ยังไม่มีตังค์เหมือนเดิมนะคะ เราก็ยังมีตัวนี้เลยค่ะทุกคนนี่เป็น ปากกาทัชสกรีนนะคะ อันนี้เราซื้อไว้นานแล้วเราก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเราซื้อไว้ตอนไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเรายังไม่มีเป็น Apple Pencil ใช่ไหมเราก็ใช้อันนี้แหละ แต่ข้อเสียคือมันจะทำให้แบบว่าหน้าจอมันเป็นรอยอะทุกคนเนี่ย ดูดิมันเป็นรอยเนาะ เราก็เลย ถ้าแบบว่านานๆทีเราก็เลยจะใช้อันนี้นะคะ แต่ว่ามีติดเครื่องเอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคน ก็รอค่ะ รอเก็บตังค์นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีตังค์ค่ะ ปิดเทอม นะคะ นี่นะคะ Procreate ก็เหมือนกันค่ะ เอาไว้วาดรูปนะคะ เมื่อกี้คือนี่ค่ะ รูปพี่ไข่มุกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ การรีวิวเท่านี้นะคะ เพราะว่า เราก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสมเกียรติ Channel ช่องพ่อของเราด้วยนะคะ ก็แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณมากๆเลย บ๊ายบาย